สวัสดีครับ วันนี้ส่งงานนะครับ ติดตั้งตัวไฟกระจัง Stormtrak กับ Everest นะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว มันจะทำงานกับพร้อมกับไฟหน้านะครับ ก็ตอนนี้ไฟหน้าติดอยู่ จะทดสอบไปดูนะครับ เดี๋ยวจะกดไฟปึ๊บ นี่ติดแล้วนะครับ มันจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมๆนะครับ เพื่ออันนี้เดี๋ยวผมลองเปิดเป็นไฟหรี่ อ่า จะเป็นช่องเหลี่ยมๆเลยนะครับ ปกติถ้าเป็นไฟสูงแมทริกธรรมดาเนี่ย มันจะเป็นช่องทางด้านข้างนะครับ อันนี้กระจังก็จะเลื่อนมาอยู่ตรงตรงกลางแนวรถนิดนึงนะครับ ก็จะสามารถใช้ประโยชน์ในกรณีแบบเข้าป่าหรือใช้กลางคืนได้ใช้ใช้ได้ดีมากนะครับ เพราะว่าตัวไฟเป็นแบบลักษณะโปรเจคเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดค้างไว้ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ นะครับ ติดเครื่องไว้แล้วก็เปิดไฟนะครับ ทำงานพร้อมกับไฟหน้าตัว Matrix นะครับ ถ้าเกิดรถลูกค้าเป็นไฟหน้า Matrix เนี่ยสามารถทำได้นะครับ หรือว่ายังไม่ใช่ไฟหน้า Matrix อยากได้พร้อมกันเลยก็ทำได้เหมือนกันนะครับ โอเค นี่นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ชิป ซี โอ บี ค่อนข้างสว่างมากครับ สว่างมากกระจังก็เป็นงานใหม่นะครับ ใหม่เนียนๆเลย ติดตั้งเป็นตรงหุ้มครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือจะทำงานเหมือน Stormtrak เลยนะครับ แต่จะมีอีก step หนึ่งที่ว่าเราดับเครื่องแล้วจะใช้เป็นไฟไฟใช้แบบเหมือนเป็นสปอตไลท์ได้นะครับ อ่า ไฟสูงเดิมรถเขาจะดับครับ นี่ดับเครื่องแล้วนะครับตอนนี้ เครื่องดับแล้ว ไม่ได้ on ไฟด้วยนะครับ ล็อกรถไปก็ไฟก็จะติดอยู่อย่างนี้นะครับ กำลังที่ลองวัดดู ใช้ได้หลายชั่วโมงครับ กำลังอยู่ที่ สาม แอมป์อาวเอง ตกประมาณชั่วโมงละ ยี่สิบถึงสามสิบ วัตต์นะครับครับ เดี๋ยวประมาณนี้ครับสำหรับ Everest คันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามาใช้บริการครับ สวัสดีครับ